เฮ้ย มานี่ Silserker
น่ากลัว
มานี่เร็ว มานี่ Come on boy
<laughs> ร้อน
อีอี
รับอะไรดีคะ
ขอกาแฟเข้มๆหวานน้อยที่หนึ่งครับ
ได้เลยค่ะ
ขอโรบัคเรทดีๆที่นึงครับ
ร้าน MARU SHOP
กดผลและเกมพาร์ท Blox Fruits กดเพชร All Star Robux มีทั้งแบบกลุ่มและดีพาร์ทเรท สี่จุดห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เอี่ยใหญ่
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
โหนั่นมัน Godzilla Shop รับฟาร์ม map Blox Fruits และ map ต่างๆรับ gift เพชร All Star เรทแปดรับ gift ผลปีศาจเงินม่วง game pass อี เอ็กซ์ พี และอื่นๆ map Blox Fruits เรทแปดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้านสยามอาช็อปร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรทห้าแบบ ไอ ดี พาสเรทสูงสุด เจ็ดจุดห้า เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ช่วง
ขาย
ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker นะวิดีโอเกม build a boat for treasure นั่นเองในวันนี้พี่จะมาทำการสอนเรื่องต่างๆให้น้องๆนะครับก็ธีมวันนี้เนี่ยเป็นธีมห้องเรียนนั่นเองเห็นไหมข้างหลังมีกระดานดำเราทำการสอนสร้างซึ่งห้องเรียนนี้มันจะงบหมดหน่อยๆฉะนั้นพี่จะทำกำแพงแค่นี้อ่าเรามาดูนักเรียนของเรากันดีกว่านักเรียนของเราน่ารักมากมีนักเรียนเวียดแชมป์นะเวียดแชมป์นี่นี่นี่ทรงผมนักเรียนไทยมากเลยน่ารักอุ้ยใครบางอาจ <laughs> ต่อไปโอ้โหขนมเต็มโต๊ะ วัยรุ่นเมโสโปเตเมียฮะนักเรียนเวียดแชมป์ถือปืนวัยรุ่นเมโสโปเตเมียเอ่อน้องโซโลครับน้องน้องเอาปีกไม่งั้นจะรบกวนเพื่อนเวลาเรียนนะฮะ
อร่อย
แล้วดีแล้วโซโล
มันไม่ใช่ปีกมันคือเส้นผม
โอ้โหเส้นผมหรือขนรักแร้แล้วออกมาจากข้างๆเนี่ยสีดำๆทำไมน้องโซโลผมถึงแทงนมออกมาอย่างนั้นล่ะคะ
ผมยาวเป็นซันซิลเลย ใช้ซันซิลมา
ใช้ซันซิลรู้เปล่าว่าการการที่ไว้ผมยาวเนี่ยมารบกวนเพื่อนข้างหลังนะไม่มองไม่เห็นกระดานดำข้างหน้านะ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ต่อไป นักเรียนพุทธไม่มา <laughs> ต่อไปนักเรียนคอกี้เอาหมามาเลี้ยงที่ห้องไม่ได้นะลูกปีนอู้ ต่อไปนักเรียนป๊อป
ชิชิชิ
เอ้ย เล่นมือถือระหว่างเรียนกดซับช่องอาจารย์ใช่ไหมอู้ แสงจากมือถือมันได้ทำร้ายตากูแล้วคอคิวอินโอ้ my god <coughs> จิ้มตูดหนึ่งที <laughs> เป็นกระชับกล้ามหกเหมือนเดิมนี่คือนักเรียนป๊อปนั่นเองโอเคนี่คือซูชิเอาเอา <laughs> นี่คือนักเรียนซูชิแคทนะซึ่งเขากินขนมตอนเรียนรู้เปล่าว่าการกินเค้กในห้องเรียนเนี่ยมันไม่ดีมันต้องกินไก่ เค เอฟ ซี เออทำไมไม่แบ่งอาจารย์แถมพกดาบมาโรงเรียนด้วยไม่อ่ะทุกคนพกอาวุธมาหมดเลยดิแต่อย่างน้อยวัยรุ่นหมดเม็ดอุ <laughs> ก็เลยบอกอย่างน้อยวัยรุ่นเมโสโปเตเมียก็ขยันนะเอาสมุดของตัวเองมาด้วย เออ อืมแต่ละคน โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้นะครับ พี่จะมาสอนพวกเราสร้างให้ละเอียด อ่า วันนี้จะเป็นบทเรียนแรกของห้องเรียนนี้นั่นเองนี่ซึ่งวันนี้พี่จะโหลดตัวอย่างให้ดูก่อน คือมีน้องๆหลายคนเอาพวกงานเอาพวกอะไรมาให้พี่รีวิวใช่ไหมแล้วบางทีพี่บอกว่าน้องเติมรายละเอียดนิดนึงครับอะไรเงี้ย เออมันมันก็อย่างนั้นแหละ คือพี่ต้องอยากให้พวกเราเติมรายละเอียดนิดนึง เพราะว่าเวลาบางคนเขาเอางานมาให้พี่รีวิวอะคือเขาสร้างเป็นเดือนๆก็มีนะ แล้วก็สร้างละเอียดมากๆ เออฉะนั้นสร้างผลงานละเอียดละเอียดก็ดีอย่างน้อยถ้ามันสวยคนดูเขาก็อยากจะดูเนาะอ่าโอเค ได้เลยทุกคน เราจะเดินไปสู่ภาคปฏิบัติด้วยการ clear all นั่นรู้เลยใครเอาอะไรมา
เฮ้ยพี่ผมกำลังไลฟ์สดอยู่
<laughs> ไม่ต้องไลฟ์สดแล้วมามามาโอเค บทเรียนแรกที่เราจะโหลดวันนี้ก็คือบทเรียนนี้เลย detail ซึ่งน้องๆชอบสร้างบ้านมาอย่างนี้ บ้านบูม เออ ทุกสิ่งทุกอย่าง material เดียวกันหมดเลย สีเดียวกันหมดเลย และเอาทุกอย่างมาวางให้มันดู <laughs> ให้มันห้องมันเต็มอะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นการตกแต่งนะ มันเขาเรียกว่าเอาของสำเร็จรูปมาวางแบบเยอะๆให้มันดูเต็มๆมากกว่า ซึ่งวิธีนี้จริงๆมันก็ช่วยตกแต่งได้แต่พี่ว่ามันอาจจะยังดูธรรมดาไปนิดนึง ฉะนั้นเราพยายามหลีกเลี่ยงการแต่งห้องสไตล์นี้เนาะเพื่อโอกาสรีวิวที่สูงขึ้น โอเค ต่อไปพี่จะพาไปดูบ้านพี่อีกบ้านหนึ่งนี่ ประมาณนี้ น่าจะกำลังโอเค คือทุกอย่างมันต้องดูมีรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นพื้นหน้าต่างหรือของตกแต่งมากมาย ก็คีย์หลักในการสร้างละเอียดส่วนใหญ่จะเป็นพวกตลับเมตรนั่นแหละใช่ไหมเหมือนพื้นพี่ก็เอาพวกไม้เนี่ยเอาไม้มาย่อ แล้วก็การใช้สีอย่างเงี้ย การใช้สีคนละโทนกันอะทำให้พื้นมันดูมีรายละเอียดมากขึ้น คือเอาง่ายๆคือการใช้สีก็มีผล พยายามอย่าทำเป็นกำแพงโล่งๆ plain ๆอย่างนี้ พวกกำแพงสี่เหลี่ยมแล้วแบบทึบๆอย่างเงี้ย ถ้าเราทำอย่างเงี้ยก็คือมันจะมันจะดูไม่ค่อยมีรายละเอียด มันจะสีเดียวกลืนกันไปหมดเลย ก็คือพยายาม
ผมขอพูดได้อย่างหนึ่งได้ไหม
น่ะเสริมไหม
เออผมเห็นบ่อยละน้องๆเขาชอบสร้างแบบว่าโดยตลับเมตรอะเวลาเขาใช้ตลับเมตรอะคนส่วนใหญ่อะน้องๆอะเขาชอบใช้แบบตลับเมตรแบบศูนย์อะแล้วเวลาสร้างบ้านอะมันจะแบบอย่างนี้ไว้ยพี่มันจะแบบ
อืม อ่า
เนี่ย มันจะแบบไม่
อืม
perfect อะมันแบบเวลาเนี่ยมันก็จะเลยออกมาอย่างเงี้ย
มันจะเหลี่ยม มันจะเหลื่อมกันใช่ไหม
หลังคา ใช่ผมจึงแนะนำว่าควรที่จะใช้เป็นสองมากกว่า
ศูนย์จุดสอง
ควรจะใช้เป็นศูนย์เอ้ยศูนย์จุดสองเออใช้ศูนย์จุดสอง
คือต้องบอกว่ามันก็ใช้สลับกันได้แล้วแต่กรณีนะ เหมือนไอ้พวกของบางอย่างพี่ก็ใช้ ศูนย์จุดสอง เป็นส่วนใหญ่ แต่ที่มันเล็กมากๆเหมือนไอ้ขีดไอ้ขีดตู้เย็นเนี่ยพี่ก็ใช้ศูนย์นะ ไม่งั้นมันทำไม่ได้ อะไรที่ต้องการให้มันกดแบนๆกับพื้นก็ใช้ ศูนย์จุดสอง ไม่ได้เหมือนกัน ใช้ ศูนย์จุดศูนย์ ไป แต่ถ้าเกิดจะเอาแบบพื้นเนี่ย พื้นแบบสเกลเป๊ะเนี่ย อันนี้คือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง มันจะค่อนข้างเป๊ะ เวลาเราดึงอะไรลงมันจะดึงง่าย สมมติเนี่ย พี่ดึงเนี่ย เรากดตลับเมตรขึ้นมากดสเกลตรงที่รูปรูปศรชี้ตรงนี้ให้เป็น ศูนย์จุดสอง เวลาเรากดมันก็จะสุดแค่นี้ เห็นปะมันจะสุดแค่นี้ เอ แล้วเวลาสร้างอันใหม่มา แล้ว ศูนย์จุดสอง มันก็จะเลื่อนประกบกันพอดีเลย หรืออย่างนี้ก็ได้ แล้วเป็นกำแพงดึงเข้า ศูนย์จุดสอง เห็นไหม มันก็จะประกบกันพอดี เพราะถ้าเราทำ ศูนย์จุดศูนย์ เนี่ย มันจะ สมมุติถ้าเราทำไม่ตรงกันแบบนี้ ถ้าเราสมมติเราดึงอย่างเงี้ย เราดึงไม่ตรงกันเนี่ย เห็นไหมว่ามันไม่ตรงกัน มันจะมี มันจะมีรอยเหลื่อมๆกันอยู่นิดนึง เห็นไหม เป็นรอยที่ปิดไม่สนิทอ่ะ เออ
ขอแซะอย่างหนึ่งขอแซะอย่างหนึ่ง
ต้องมาดึงให้ตรงกันนะแบบมันลำบากไง
คือถ้าพี่ทำอย่างนั้นอะอย่างที่เรารู้ว่าไอ้ build a boat มันอัปเดตมาใหม่แล้วว่าเราสามารถที่จะพิมพ์ตัวเลขไปได้ อย่างเช่นถ้าสมมติมันเหลื่อมๆอย่างที่พี่บอกอะแนะนำใช้เป็นศูนย์จุดหนึ่งเอ้ยเออศูนย์จุดหนึ่งมันเขียนได้
ศูนย์จุดหนึ่งดีกว่าใช่ไหม
พิมพ์
เดี๋ยวพี่ลองดึง ศูนย์จุดหนึ่ง ดู
เพราะว่าศูนย์จุดหนึ่งมันก็คล้ายๆพี่ใช้ศูนย์อะแต่ว่าถ้าสมมติว่าพี่ใช้ศูนย์จุดสองแล้วมันไม่ perfect อะพี่ก็ใช้เป็นศูนย์จุดหนึ่งแบบว่าใช้ใช้เข้ามา
อ่า ส่วนตัวจุดนี้นะครับ เรากดทางนำแพดไม่ได้นะ เราต้องกดที่งองู กดตรงที่พิมพ์ตัวจุดเนี่ย ใช้งองูก็ได้นะ กดชิปแล้วก็งองูหนึ่งที มันก็จะเป็นตัวจุดให้ มันก็จะเป็นพื้นที่แบนกว่าเดิม ขึ้นอีกหนึ่งระดับ ถ้าจะเลื่อนให้พอดีอีกอย่างหนึ่ง พี่จะใช้พวกนี้ด้วยอะ เวลากดค้อนนะ พี่ตั้งค่า move ให้น้อยลงก็ได้ move หนึ่งหรือ ศูนย์จุดห้า ก็ได้ เวลาสร้างมันก็จะเริ่มจากจุดที่มัน snap ใกล้ๆกันอะ เออ อันนี้ก็จะช่วยได้อย่างหนึ่ง คือประหยัดเวลาก็ดี โอ้โห เวียดแชมป์ ทะลุหน้าต่าง <laughs> โอเค ก็เรื่องพื้นก็จบไปนะครับ ก็คือใช้ อ่า ตลับเมตรแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดสอง เนาะ เพื่อที่จะทำให้มันลอยติดกันพอดี ให้มันเรียบอะ เออ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวพี่ลองดูนะ สมมติถ้าพี่ลง ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหม ถ้าพี่ใช้ ศูนย์จุดศูนย์ แล้วพี่ดึงอะ มันก็จะเป็นพื้นแบบมันไม่เท่ากันแล้วมันดูแล้วมันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออย่า อย่า อย่า ศูนย์จุดศูนย์ เลยดีกว่า ถ้าเกิดจะทำอะไรที่มันเป็นตารางละเอียดอย่างนี้ เรื่องพื้นจบไปพื้นก็มีแค่สเกลที่มันเท่ากันให้มันเรียบ แล้วก็มีการใช้สีเพื่อสร้างรายละเอียด แต่ตรงนี้เราจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเราต้องนั่งแบบดึงลงไปเรื่อยๆ หลายๆแผ่น คืองานที่ละเอียดงานที่ดีต้องใช้เวลานะทุกคน ส่วนตรงหน้าต่าง ตรงหน้าต่างนี้ทำไม่ยากเลยจริงๆ เดี๋ยวพี่ทำง่ายๆให้ดู มันจะเป็นการใช้อิฐทั้งหมดสี่ก้อน อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อันนี้คือง่ายๆเลยนะ ปื๊ด ปื๊ด อ่ะ คือมันจะลำบากกว่าการในนี้หน่อย เพราะว่าเราต้องเจาะเป็นสี่อัน โอเค ก็คือเนี่ยเป็นหน้าต่างแบบง่ายๆ เพราะว่าการที่เราสร้างกำแพงทึบมันจะดูมีรายละเอียดน้อยหรืออะไรพวกนี้ ฉะนั้นถ้าเราใช้พวกหน้าต่างก็จะช่วยเพิ่มรายละเอียดได้แบบนี้เลย ทีนี้ด้วยความที่มันมีหน้าต่าง เราอาจจะคิดว่าหน้าต่างก็จบแล้ว แต่ถ้าอยากให้มันมีรายละเอียดขึ้นมาอีกก็เติมไม้เติมอะไร คือทุกอย่างจะอ้างอิงจากชีวิตจริงก็ได้นะ อันนี้คือพี่อ้างอิงจากชีวิตจริงในขนาดแอร์พี่ยังใส่ฉลากเบอร์ห้าเลย ก็คือทำงานให้มันมีรายละเอียด คือเติมเล็กเติมน้อยไอ้ตรงนี้ตรงที่มันเป็นจุดเล็กๆอ่ะใช้ตลับเมตร ศูนย์จุดศูนย์ ก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นงานที่แบบเป็นจุดที่มันต้องใช้รายละเอียด คือเอาจริงๆ ศูนย์จุดศูนย์ ก็ไม่ผิดหรอก อยู่ขึ้นกับจุดประสงค์การใช้งานเรามากกว่า และทีนี้พวกบล็อกเรืองแสงอะไรก็ทำให้ดูมีรายละเอียดมากขึ้น เช่นพวกหลอดไฟเลนเตาอบอะไรพวกนี้ ซึ่งเข้าไปทำไมเนี่ย น้องอยากมีความสุขใช่ไหมครับ น้องเลยเข้าไปในเตาอบ ทีนี้เราสามารถใช้สิ่งต่างๆเข้ามาช่วยได้ สมมุติว่าเตาแก๊ส พี่อยากให้มันเป็นเตาแก๊สแบบไฟติดขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม พี่ใช้คบเพลิงช่วยได้ แต่ต้องสร้างแอบๆหน่อยนะ ตรงนี้ถึงยังไม่ตรงมากแต่ก็ช่างมัน แล้วก็จะใช้เป็นบล็อกนีออนก็ได้ จริงๆพวกบล็อกนีออนหรือบล็อกบางอย่างมันใช้เอฟเฟกต์เข้ามาช่วยได้ หรือเราจะสร้างบล็อกเองก็ได้ เหมือนแบบบล็อกเนี้ย พี่สร้างควันใช่ไหม พี่ก็เอามาทำสี่เหลี่ยมแบบเป็นดึงให้มันจางๆหน่อยอะ ก็ช่วยได้เหมือนกัน หรือไฟรีโมท ไม่ใช่ไฟรีโมทเลย ไฟเวลาเครื่องมันทำงานพี่ก็ตั้งเป็นนีออนตรงเนี้ย ตู้เย็นก็ตู้เย็นพวกเราก็รู้ใช่ไหมว่าฝามันไม่ได้เป็นตัวเดียวกับเครื่องเนาะ พี่ก็เลยเอาเส้นมาปิดไว้ เติมนู่นเติมนี่ไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วทุกอย่างมันจะดูมีรายละเอียดขึ้นเอง ก็คือเราใช้เวลากับงานเยอะๆ คิดว่าพยายามดูงานให้ได้เยอะๆก็ได้ว่างานของจริงอ่ะ ลักษณะยังไง แล้วก็พยายามสร้างตาม พี่เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะมีรายละเอียดขึ้นเอง แบบห้องครัวมันต้องมีอะไรบ้างนะ อ๋อ ห้องครัวมีที่ดูดควัน มีตู้เย็น มีหม้อ มีเตาแก๊ส เตาอบ มีเขียงเนื้อ อ่างล้างหน้า เอ้ย อ่าง อ่างล้างจานสิ จริงๆเอาไว้ล้างหน้าก็ได้ มีโต๊ะ เขาเรียกว่าตู้อะไร ไอ้ตู้ข้างบน พี่จำไม่ได้ว่าเขา
ดูข้างบน
เออ มันคือตู้ข้างบน อะไรก็ตาม มันไม่ได้เก็บจานเลยส่วนใหญ่เป็นเก็บเครื่องปรุงหรือเก็บของแห้งข้างบนอะ
ร้านกิมจู
บางบ้านเขาก็เอาไว้เก็บจานอะ
จริงเหรอ เขาไม่กลัวจานเขาไม่กลัวจานร่วงลงมาเลยอะ
โต๊ะเก็บของแบบนอน
ทีนี้พี่เอาแบบพวกแบบเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ที่มาแปะข้างๆอะ ประดับไม่ให้กำแพงมันดูโล่งเกินไป จริงๆมันก็จะเป็นเพดานแหละตรงเนี้ย ถ้าปิดก็เป็นเพดานเลย เดี๋ยวพี่ลองเอาเพดานมาปิดดู เออใช่ การเลือกแมทที่เลือกก็มีผลการรายละเอียดเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่พี่จะใช้บล็อกที่มันสีเนียนๆ การเลือกสีก็มีผล เพราะว่าถ้าเราเลือกสีแจ๋นเกินไปแล้วมันดูไม่เข้างานเราก็จะดูไม่โอเค เห็นไหม สมมติพี่เอามาปิดอย่างนี้ แล้วพี่เอาบล็อกนีออนมาทำเป็นไฟ แต่จริงๆมันไอ้บล็อกนีออนเนี่ยมันไม่ความสว่างนะ อ่ะ โทษที เมื่อกี้ลืมใช้ ศูนย์จุดสอง อ่า เห็นไหม ศูนย์จุดสอง เวลาดึงมันก็จะเป็นอะไรที่พอดีพอดี เราก็จะกะสเกลง่ายด้วย เห็นไหมว่าเท่านี้มันก็ดูเหมือนไฟบ้านบางประเภทแล้วว่าเวลาเขาใช้ไฟหลอดกลมอ่ะมันก็จะประมาณนี้ แต่จริงๆพี่จะตัดให้มันตรงนะ แต่นี่คือพี่รีบสร้างเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันนาน พวกเราก็พยายามทำให้ละเอียดก็ได้ ก็คือถ้าเราว่างก็เติมรายละเอียดเรื่อยๆประมาณนี้แหละ นี่คือรายละเอียด หรือลูกเล่นบางอย่างก็สามารถเอามาใช้ได้เช่นกัน
คือน้องๆส่วนใหญ่เขาชอบเนี่ยสร้างแบบเนี้ยแล้วสร้างแบบเนี้ยเขาก็ชอบพูดว่าเขาจะชอบพูดว่าเออที่สร้างแบบเนี้ยเพราะว่าบล็อกมันไม่พอ
อ่า อือฮึ
ผมจึงแนะนำว่าเราไม่ควรที่จะใช้มันแบบอัดไปอย่างเงี้ยทีเดียวอะหรือว่าถ้าบล็อกไม่พอจริงๆก็ควรไปฟาร์มแล้วค่อยมาสร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่เนี่ยถ้าบล็อกไม่พอจริงๆถ้าคุณจะสร้างหลังคาผมแนะนำอ่ะที่จะทำทำแบบเนี้ยทำแบบว่าทำเป็นศูนย์อ่ะแล้วก็แปะเป็นเป็นมุมอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อ ก็คือถ้าบล็อกไม่พอก็ทำให้มันแบนๆเข้าไว้
อืม
<laughs> มันจะได้ไม่กินบล็อกเยอะเนาะ
ทำอย่างเงี้ยแล้วก็หรือว่าไปฟาร์มก็ได้
เดี๋ยวพี่หาบล็อกที่พี่น้อยๆก่อน สมมติพี่มีบล็อกฟอยล์ บล็อกเนี้ยพี่น้อยมากเลย สมมติถ้าพี่ดึงไปสี่สิบ มันก็จะได้แค่เนี้ย เออ แต่ถ้าพี่ทำให้มันแบนก่อน ศูนย์จุดสอง ก็ได้ มันจะยืด มันจะยืดได้ไกลมาก เห็นไหม คือการใช้บล็อกแบนก็ประหยัดบล็อกได้
สิ่งที่พี่พูดไปเมื่อตะกี้พี่บอกว่าให้บล็อกมันเล็กใช่ไหมเพื่อการที่เพื่อการที่มันจะได้ยังไงอะประหยัด
อ่า
แต่ผมรู้เลยถ้าพี่พูดไปอย่างนั้นอะน้องๆเขาจะทำอย่างนี้แน่นอนพี่ดูบ้านหลังนี้นะผมเห็นเยอะมากเลยน้องๆเขาชอบทำหลังคาแบบเนี้ยเขาจะทำหลังคาแบบอย่างเงี้ยแบบแบนหนีไปเลยผนังก็จะแบนไปเลยคือง่ายๆคือทุกอย่างคือศูนย์ไปหมดเลยอะคือสิ่งที่น้องๆเขาชอบทำ
อืม โอ้ อืม งั้นดึงมาหน่อยก็ได้ เหมือนของพี่อะถ้าเป็นปูนจริงๆมันก็ควรจะหนานิดนึง คือถ้าสร้างตามหลัก จริงๆจะสร้างแบบเป็นแฟนตาซีการ์ตูนก็ได้ แต่ถ้ามันให้มีความสมจริงสักนิดมันก็จะดูสวยไง มีรายละเอียดดี
พี่ดูบ้านพี่นะ
อืม
ผมเห็นอะผมนะจากคือเวลาเราจะทำไฟอะเราควรจะดูแบบสิ่งรอบๆที่เราสร้างอะอย่างเนี้ยมีเตาไฟอ่ะเราควรที่จะทำเป็นแบบอย่างพื้นที่เนี้ยมันพื้นที่เล็กๆเอาจริงๆอะเราควรติดไฟแค่ดวงเดียวพอผมเห็นน้องๆชอบติดสองสามดวงแล้วดูดิตัวอะไรเป็นออร่าทันที
<laughs> ก็คือคุมระดับไฟให้มันพอดีเนาะ
ใช่ถ้าไฟมันอะเรายังเห็นว่ามันสว่างเกินอยู่ดีเราก็แบบใช้แบบโทนสีขาวเข้มๆหน่อยเออมันก็จะลดแสงลงมาหน่อยหรือถ้าสมมติเราต้องการแบบวิบิแบบว่าชมพูใสๆเราก็ไม่ควรที่แบบชมพูแบบชมพูแป๋นอย่างนี้ไปเลยอ่ะผมเห็นบ่อยมากแบบชมพูแป๋นไปเลยอ่ะ
เออ อ่า เออ อันนี้พวกเรารู้ใช่ไหมว่าการคุมไฟอ่ะ
อย่างเงี้ย
การใช้สีมีผลด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดู
เออ
สมมุติว่าพี่จะใช้ไฟอันนี้ ซึ่งวางแล้วมันสว่างมากๆเลย พี่ก็ดึงเป็นสีขาวก่อนก็ได้ ถ้าสีขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ย้อมไปมันก็ยังขาวใช่ไหม แต่ถ้าพี่ดึงไปสีกลางๆอ่ะ เวลาย้อมเสร็จไฟมันจะลงมาระดับหนึ่งเห็นไหม ยิ่งเราย้อมดำมันก็จะยิ่งมืด ถ้าดำสุดก็คือเหมือนไม่มีไฟเลย เออ แต่ถ้าดึงสุดก็สว่าง ดึงกลางก็กลางๆเนาะ ก็การใช้ไฟเอาไว้คุมไฟได้ เหมือนที่พี่วางแอบไว้ข้างหลังเนี่ย เพื่อให้มันสว่างขึ้นมาระดับหนึ่ง เดี๋ยวพี่ลองดูสิ พี่ใช้ประมาณไหน เออ ประมาณนี้ ถ้าพี่ดับไฟ มันก็จะมืดเกินไป นี่เห็นไหม พี่เลยใช้ไฟประมาณเกือบเกือบสูงนิดนึง อืม ประมาณนั้นแหละ แต่แล้วแต่สไตล์นะ อันนี้แล้วแต่สไตล์จริงๆ ทีนี้ถ้าเป็นไปได้ ถ้าของสำเร็จรูปวางแล้วมันเข้าก็คือมันก็เข้า แต่ถ้ามันไม่เข้าเช่นวางอย่างเงี้ย หรือขี้เกียจทำต้นไม้บนหน้าต่างอ่ะ เอาต้นไม้วางเงี้ย เออ คือของสำเร็จรูปบางอย่างอ่ะมันก็ดูไม่เข้าไง แต่ว่าต้นไม้นี้พี่ไม่ได้ว่านะ ถ้าต้นไม้ที่มันอยู่ข้างนอกบ้านอ่ะ พี่ว่าวางประดับตกแต่งได้ นั่นแหละต้องดูที่ความเหมาะสมด้วย อืม ฉะนั้นของบางชนิดก็ถึงมันจะสำเร็จรูปแต่มันก็หาจะเอามาใช้ไม่ได้นะ พี่ว่า แต่พี่พอเข้าใจแหละ เพราะว่าบางทีเก้าอี้อะไรมันสร้างยากไง พี่โหลดห้องเรียนกลับมาก่อนแล้วกันนะ สมมุติเก้าอี้ห้องเรียนเนี่ย พี่เอา โอ้ พี่เพิ่งเห็นว่าขาเก้าอี้พี่ลืมย้อมไปอันนึง เนี่ย เก้าอี้เนี่ย พี่เอาเก้าอี้จริงแอบไว้ข้างล่าง จริงๆจะดึงให้มันเนียนก็ได้นะ เพราะเราจะคิดว่าแบบโอ้ ผมขี้เกียจทำเก้าอี้มากเลยครับ ผมเลยหาเก้าอี้สักอันหนึ่ง แบบเนี้ย เก้าอี้ ซึ่งมันเป็นเก้าอี้โลกอนาคต ถ้าบ้านเรามันเป็นธีมโลกโมเดิร์นหรือโลกบ้านอนาคตมันก็เข้า แต่ถ้าเป็นธีมโบราณแล้วเราเอาเก้าอี้อย่างนี้ไปวาง มันก็ไม่เข้าไง เออต้องดูธีมของบ้านด้วยในการเลือกใช้ของอีกทีหนึ่งแต่ก็ไม่ได้บอกว่าทุกอย่างจะผิดซะทีเดียวนะการใช้ของบางทีมันก็ได้แบบ สมมุติในตู้เย็นมีขนมเค้กก็ได้เหมือนกันมีลูกอมก็ได้เหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยฉะนั้นไม่ผิดหรอกแค่ว่าดูความเหมาะสมโดยรวมนิดนึงตุ๊กตาก็วางได้นะก็ไม่ผิดแต่ที่ที่จะไม่ผ่านหนักๆเลยก็คือแบบ เหมือนไอ้บ้านหลังซ้ายพี่อะ รถกลับไปกลับมาที่แบบพี่ครับที่ห้องสมบัติผมครับ แล้วน้องก็จะวางทุกอย่างแบบ ที่น้องมีแบบ น้องน้องก็จะวางเงี้ยแบบโอ้ผมมีของจะโชว์เยอะมากเลยแต่โชว์ไม่หมดผมจะแปะมันทั้งหมดลงไปในนี้ อ่ะแล้วพี่ก็ตูม อะไรดี <laughs> ฉะนั้นพี่เข้าใจว่าห้องสมบัติจะให้มีของเยอะๆแต่ว่าต้องดู ความสวยงามอีกทีหนึ่งกลับไปที่โรงเรียนกันเถอะก็ นี่เป็นการสร้างให้มีรายละเอียดนะคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีมุกมากเพราะว่าส่วนใหญ่หลังๆพี่จะแบบอยากอยากทำแนวข้อมูลนิดนึงเอ ฉะนั้นเดี๋ยวพวกมันจะมีฮาๆเกิดขึ้นในคลิปหลังๆแน่นอน <laughs> ก็หลังๆพี่อยากให้แบบพวกเราฝึก การคิดสร้างสรรค์ฝึกการสร้างอะไรพวกนี้ พี่เชื่อมั่นว่าเด็กไทยสมัยนี้มีการเรียนรู้ที่เร็วมีพัฒนาการที่เร็วฉะนั้นถ้าพวกเราดูงานเยอะๆศึกษาเยอะๆพี่เชื่อว่าพวกเราไปได้ไกลแน่นอนนี่ทีนี้ก็ คลิปสอนสร้างก็ขอจบเพียงเท่านี้สอนสร้างรายละเอียดก็ขอบคุณน้องๆที่ดูจนจบนะครับก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับผลงานตัวเองได้นะ